สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เป็นเป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เเราดูพยากรณ์โดยภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ก็ฟังแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ปล่อยวางไป ปล่อยทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็ขอให้น้อมรับเอาไว้นะคะ เราจะมาอธิษฐานนะคะ ค่ะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานบวก พลังงานจักรวาล จงชี้แนะนะคะ ชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ขอเป็นพลังงานบวก ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ พลังงาน บวกจน มาขอแต่พลังงานบวกนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ King of Wands ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีตุล The Hierophant Nine of Cups Two of Cups ว้าวมากเลยนะคะ ว้าวมาก ว้าวมาก อะไรจะมีความสุขอะไรจะขนาดนั้นนะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ เงินทองก้อนโตก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ไอ้ยา สุดยอดมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ The Empress เป็นผู้ที่พร้อมพรั่งทั้งความสุขและเงินทองนะคะ เออ Page of Swords ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานานะคะ ไม่สามารถที่จะ มาทำอะไรชาวราศีตุลได้เลยนะคะ โอ้ Four of Wands สุดยอดมากๆนะคะ พลังงานบวกมาเต็มๆเลยนะคะ Seven of Wands อาจจะ หลีกหนีบางอย่าง อาจจะอยากท่องเที่ยวแล้ว อาจจะอยากไปและ อยากจะหนีปัญหาบางจบปัญหาบางอย่าง Nine of Wands นะคะ เรื่องเครียดๆบางอย่าง ก็ยังอาจจะยังมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่รบกวนนะคะ Three of Wands การงานนะคะ การงานของชาวราศีตุลอาจจะเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็มาด้วยความสุขนะ The World ออกสู่โลกกว้างมาด้วยความสนุกสนาน ทำด้วย ทำด้วยความสุขไม่รู้สึกเครียดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเยอะ Knight of Wands เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ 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 ไม่รู้สึกว่าเป็นกังวลกับสิ่งใดๆเลย Six of Cups นะ มีการแบ่งปันความสุขนะคะ มีการแบ่งปันหลายๆอย่างเกิดขึ้นในเดือน มิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ เป็นราศีที่ในเดือนมิถุนายนนี้พร้อมพรั่งไปด้วย เอ่อ เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขนะคะ เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข สิ่งที่คุณทำมา ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหน มันส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ มีความสุขและก็ มีการฉลอง มีความแฮปปี้กับชีวิตกับตัวเองกับครอบครัว ถึงแม้ว่างานของคุณจะเป็นงานที่บางครั้งมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายบ้าง บางครั้งคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาในงานของคุณที่ทำบ้าง แต่ คุณก็ทำ ทำมันด้วยความสุขอะค่ะ ไม่ได้ทำด้วยความรู้สึก เอ่อ เหน็ดเหนื่อยท้อแท้ หรือว่าอยากจะทิ้งมันไป ก็ไม่ ไม่ถึงขั้นขนาดนั้น ถึงแม้คุณจะมีอารมณ์เบื่อ แล้วก็อารมณ์เซ็งอยู่บ้างที่คุณต้องเจอปัญหาอะไรอยู่บ่อยๆ เอ่อ หรือคุณอาจจะแนวทางหนึ่งคือ อาจเป็นไปได้ในเรื่องหนึ่งคือคุณอาจจะ คอยแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของตัวคุณเอง นี่ก็เป็นอีก อีกรูป รูปแบบหนึ่งที่ชาวราศีตุลอาจจะเจอได้นะคะ คือเป็นคนที่ แก้ปัญหาให้กับคนรอบตัว ชอบเอาปัญหามาปรึกษาคุณ ในส่วนตัวคุณแล้วคุณมีความสุขนะ คุณมีความสุข คุณรู้สึกรื่นเริงกับชีวิต การเงินของคุณค่อนข้างสะพัดนะคะ เข้ามาดี ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ ในเรื่อง เอ่อ ความสุขของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่มาลดทอนความสุขของคุณนั่นก็คือปัญหาต่างๆ อาจจะไม่ใช่ปัญหาของตัวคุณเอง เป็นปัญหาของคนรอบตัวคุณนะคะ ที่เขาไม่รู้จะไปพึ่งใคร เขาก็อาจจะมาพึ่งที่คุณ มาพูดจาให้คุณฟัง มาปรึกษาหารือ มาขอข้อ ข้อ เอ่อ มาขอความคิดเห็น มาขออะไรต่างๆนานา ซึ่งมันเป็นปัญหา รอบๆตัว ไม่ใช่ปัญหาโดยตรงของคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าก็โอเคแหละ อาจจะเบื่อเบื่อบ้างนะคะ อาจจะมีความเบื่อหน่ายบ้าง แต่ว่าคุณก็ อืม ไม่ได้ซีเรียสกับมัน เพราะมันไม่ใช่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับ อ่าผู้คนได้นะคะ ให้กับเพื่อนเพื่อนหรือว่ามิตรภาพของคุณที่ที่มีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องหน้าที่การงานของคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อดีมากนะ อยู่ในเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานงานเอ่อ งานประจำหรืองานส่วนตัวนะคะ จะเป็นธุรกิจเจ้าของธุรกิจเอง หรือจะเป็นรับ เอ่อเป็นบริษัทที่รับงานหรือเป็นอะไรก็ตามที่ที่มันเป็นงานของคุณที่คุณทำอยู่ในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเห็นผลจากการลงทุนลงแรงของคุณนะคะ คุณจะมีลูกค้ามากขึ้น คุณจะมีผลตอบรับ มากขึ้นจากการลงมือทำของคุณ จากการที่คุณสร้างฐานมานะคะ มันจะส่งผลให้คุณได้ เก็บเกี่ยวและได้สร้าง หน้าที่การงานของคุณเนี่ยขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งอีก step หนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะสามารถสร้างเงินให้คุณได้อย่างเยอะมากนะคะ และยังมีโอกาสที่คุณยังจะได้เริ่มงานใหม่ๆ ใครที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆอยู่นะคะ คิดจะลงทุนในเรื่องใหม่ในสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำแล้ว แล้วคุณก็หยุดไปแล้วคุณจับมันขึ้นมา ขัดสีฉวีวรรณใหม่ คุณก็สามารถที่จะสร้างกำไรและสร้างเม็ดเงินจากงานชิ้นนั้นได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ มีความสุข และพร้อมที่จะแบ่งปันความสุขนี้กับผู้คนนะคะ และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องคนรัก คุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นคู่รักที่สื่อสารกันไม่ยากนะคะ เป็น เป็นเหมือนมองตาก็รู้ใจในของชาวราศีตุลนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขและแฮปปี้มากในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของคนรักของคุณก็เป็นคนที่ นิสัยคล้ายๆกัน มีสิ่งที่คล้ายๆกันอยู่ในใน ใน ในตัวตนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือตัวคนรักของคุณ มีหลายสิ่งที่แมทช์กันแล้ว ลงตัวนะคะ ที่สามารถเอามาเอ่อเชื่อมความสัมพันธ์ได้แล้วก็ก้าวกระโดดไปได้อย่างเร็วนะคะ ไม่ต้องได้เอ่อใช้เวลาระยะเวลาอะไรยาวนานที่จะต้องทำความเข้าใจนะคะ หรือว่าศึกษาความ เป็นเป็นตัวของคุณเป็นตัวใครอะไรยังไงมาก แค่พูดคุยกันคุณก็สามารถที่จะเชื่อมสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันได้ เป็นความรักที่ลงตัวนะคะ และเป็นความรักที่จะก่อเกิดอนาคตที่สดใสได้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณ แบ่งปันซึ่งกันและกัน เวลาคุณมีปัญหาหรือเวลาคุณมีความสุข คุณก็มักจะแบ่งปันกับคนรักของคุณนะคะ คุณ มักจะมีโอกาสดีๆที่ได้ร่วมฉลองกันอยู่เสมอๆ คุณแบ่งปันความคิดเห็น คุณแบ่งปันความสุข ความทุกข์ซึ่งกันและกันนะคะ มันทำให้คู่ของชาวราศีตุลเนี่ย เป็นคู่ที่เขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพามาให้ พบเจอกัน เป็นคู่ที่มาจากพลังงานของตัวคุณเองดึงดูดเข้ามา คุณอยากได้คนแบบไหน คุณก็ได้คนแบบนั้นนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลเป็นคนที่มี สภาพจิตใจที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง เป็นคนยุติธรรม เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะคะ และเป็นคนที่เผื่อแผ่ เป็นคนที่เอ่อ ให้ได้ ให้ อะไรกับผู้คนได้ ให้กับ เพื่อนฝูง ให้กับญาติมิตรได้ โดยที่ไม่ต้องได้คิดอะไรมาก ถ้าเขาไม่เดือดร้อน ถ้าชาวราศีตุลไม่เดือดร้อน ใครขอความช่วยเหลือมา ชาวราศีตุลมักจะไม่ปฏิเสธนะคะ มักจะไม่ปฏิเสธ แต่ก็เป็น เป็นราศีที่ เอ่อ ถ้า ถ้าบอกว่าให้คือให้ ถ้า ถ้ายืมคือยืม ขอคือขอ เอาไปเลย คืนให้ก็ได้ ไม่คืนให้ก็ได้ ถ้าให้ ถ้าคิดว่าเขาให้แล้วเอาไปเลยก็เอาไปได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณยืม สำหรับชาวราศีตุลแล้วยืมก็คือยืมนะคะ คือยืมคือต้องคืน แต่ถ้าเขาให้ เขาให้ด้วยความเต็มใจ ก็เอาไปเลย ไม่ต้องคิดมาก เข้าใจใช่ไหมคะ คำว่าเอาไปเลย แชร์ชู ชิวๆ สบายๆ เขาให้แล้ว อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีตุลจึงควรที่จะ ปล่อยวางปัญหาของ คนรอบตัวออกไปบ้างนะคะ หลบหลีก ปีกตัวออกมาจากปัญหาของคนอื่นบ้าง เพื่อที่จะเติมความสุขให้กับตัวคุณเองให้ได้เต็มที่ที่สุด เติมความสุขให้กับครอบครัวนะคะ เติมความสุขให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็ออกไปท่องเที่ยวบ้าง เพื่อที่จะได้เกิดโชคลาภที่ดี เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นจากการเดินทางนะคะ การเดินทางจะให้จะนำพาให้ ชาวราศีตุลพบกับความโชคดีนะคะ กลับมาด้วยความอิ่มเอมแล้วก็ความมีความสุข การเดินทางไม่ต้องระยะไกลมากนะคะ แค่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างเล็กๆน้อยๆ อาจจะค้างคืนหรือไม่ค้างคืนก็ได้ การเดินทางในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีตุลจะเกิดโชคลาภจากการเดินทาง อาจจะไม่ใช่เรื่องเอ่อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไร แต่อาจจะกลับมาแล้วมีออเดอร์ปัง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 ก็ว่าได้นะคะ หรือลาหยุดพักงานแล้วกลับมาเจ้านายให้งานชิ้นสำคัญสำคัญเพื่อที่จะสร้างผลงานสร้างเอ่อ เก็บไว้เป็นฐานการงานที่จะพิจารณาต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขได้จากงานที่ทำด้วยนะคะ ให้เวลากับตัวคุณและคนรักของคุณนะคะ ส่วนราศีตุลท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ ออนไลน์นะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ที่อยู่ทำ เป็น ราศีตุลมีส่วนหนึ่งนะคะ มีบางท่านที่เป็นหมอดูด้วยนะคะ เป็น เอ่อ เป็น เป็นคนพยากรณ์เหมือนกับ เหมือนกับอาจารย์อย่างเงี้ย เป็น เป็น เป็นหมอดูอาจจะคนละตำราหรือตำราใดก็ตามนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การงานคุณจะมากขึ้นนะคะ คุณจะได้ช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น คุณจะได้ เอ่อ นำความรู้ความสามารถและนำ สิ่งที่คุณร่ำเรียนมานะคะ และมีประสบการณ์มาออกไปช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นนะคะ กับชาวราศีตุลนะคะ ที่เป็นนักพยากรณ์นะคะ ก็ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีงานพยากรณ์เข้ามามากพอสมควรนะคะ ก็ จากไพ่แล้วรู้สึกว่า ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะ การงานชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Higher Power พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล มีสิ่งมีการพัฒนาเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของความคิดนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้รับพลังงานดีๆ นั่นหมายถึงโอกาสดีๆ ที่ ที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะ จะเริ่ม จะเริ่มมี Sixth Sense มากขึ้น ถ้าใครที่เป็นนักพยากรณ์นะคะ หรือถ้าท่านใดที่ ที่ทำงานหรือเป็นนัก พ่อค้าแม่ค้าก็จะมีเรื่องการพัฒนาความคิด พัฒนาร้านค้า พัฒนาสินค้า พัฒนา หน้าที่การงานตัวเองนะคะ มากขึ้นนะคะ ในเดือน ในเดือนมิถุนายนนี้ Peace และจุดที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องรู้จักที่จะปล่อยวางเหมือนที่บอกนะคะ ออกจากปัญหาและสร้างความสงบสุขให้กับจิตใจของตัวคุณเองนะคะ สร้างความสงบสุข ความสร้างความพึงพอใจให้กับตัวคุณโดยการบางครั้งก็ทิ้งปัญหาไปบ้าง ปัญหาที่มันรกรุงรังนะคะ คุณจะอยู่ในขบวนการของสัญชาตญาณของตัวเอง คุณจะไม่หันหลังย้อนกลับไปทำในสิ่งที่มันขัดจากจิตใจของคุณ คุณมีกฎเกณฑ์ของคุณ คุณอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยใช้กฎที่มันเป็นกฎธรรมชาตินะคะ คุณสามารถที่จะลงตัวได้กับทุกๆ ทุกๆงาน ทุกๆโอกาส ทุกๆสังคมที่คุณเข้าไปมักจะอ้าแขนต้อนรับคุณเสมอนะคะ ในชาวราศีตุลในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มาก ไพ่ขยายก็ออกมา สิ่งที่ เอ่อ คุณ กำลัง กำลังเป็นอยู่ คุณกำลังเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง หรือคุณกำลังสร้างความพึงพอใจอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับตัวเอง สิ่งสิ่งนั้นคุณจะทำได้สำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ โอ้สุดยอดมากเลย ไพ่สรุป คุณจะได้รับโอกาสดีๆ เหมือนปาฏิหาริย์นะคะ เหมือนปาฏิหาริย์มาสู่ชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับสิ่งดีๆ ราวปาฏิหาริย์นะคะ เหมือนที่บอกคืออะไรอะไรมันก็พรั่งพร้อมมา พร้อมพรั่งมาในในเดือนมิถุนายนนี้ขอให้คุณ พร้อมทำใจเป็นภาชนะรองรับเอาไว้นะ ภาชนะที่สะอาดที่ใหญ่พอ แล้วก็ เตรียมพลังงานที่ดีเพื่อที่จะโอบอ้อม โอบรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ความรักต่างๆนะคะ ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะเกือบเต็มร้อยนะคะ ในในเดือนมิถุนายนนี้ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับชาวราศีตุลที่จะพบกับโอกาสที่ดีๆ อย่าลืมนะคะว่า บางครั้ง เราละเลยการ พลังงานบวก energy ภายในจิตใต้สำนึกเรา เราควรจะหันกลับมานั่งสมาธิบ้างวันละห้านาที สิบนาที เพื่อ เติมพลังงานบวกนะคะ เติมพลังงานที่เป็นพลังงานพร้อมจะรับสิ่งดีๆ ปรับสมดุลในสภาพจิตนะคะ มันสมองสติปัญญา แล้วคุณจะไปได้อีกไกลมากนะคะ สำหรับชาวราศีตุลก็ยินดีด้วยนะคะ กับความสำเร็จที่จะ พบเจอในเดือนมิถุนายนนี้ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ